น้อง เป็นบุญเป็นงานเขาเจ้าก็มาซอย อันนี้งานแบบว่าบ่ได้สั่งได้ลาเด้พี่น้องเอ้ย ไปง่ายไปได้ พาดบักหมี่แล้วนั่นมาดันไม่ใหญ่แท้ ไม่ได้โดดแท้ มีหน่อไม้ให้ด้วยค่ะ มีอะไรก็ช่วยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า งานค่ะ งานนั่น งานที่บ่มีคนอยากพ้อ แต่ว่าก็หนีบ่พ้น แม่ครัวค่ะ กำลังทอดไก่ค่ะ ทอดไก่ร้อนๆ มื้อนี้มีเมนูอะไรคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้บ่มีจ้า แนวอยู่แนวกิน เพิ่นก็มาซอยกันเฮ็ดซอยกันทำจังซี่ บ้านเฮา ไปง่ายง่ายจ้า ไปแบบว่าบ่ได้สั่งได้ลา เนาะ แม่นบ่ป้าลอย สวัสดีค่ะ ไปแบบบ่ได้สั่งได้ลาเนาะ ไปแบบบ่ทรมาน ไปดีไปงาม น้องตอกแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วไปดีไปงามนั่นล่ะ ปรารถนาแบบนี้
ไปซื่อๆ เนี่ย
เนาะ แล้วบ่ได้ดิ้นได้รนมันหยังบ่พี่น้องนะ โตไปเป็นไงบ้าง
แพงอยู่ที่ล่ะ
เสีย
ไปจับเบิ่งแล้ว อ้าว พอเห็นแล้ว แนว เสีย แล้วเพิ่นก็บ่ได้นอนนำกันเนาะ ตากับยายนะ เสีย เพิ่นนอนไผบ่อนไผบ่อน
แล้ว 70 ไป
แล้วก็
แล้ว 70 ไป
70 กว่าแล้ว 73
เออ 73 แล้วเป็นพี่แม่ป้าอยู่ปีหนึ่ง คุณนายพี่สวัสดีค่ะ <laughs> 73 เพิ่นบ่ได้นอนนำกันจ้า ลูกสาวเห็น ลูกสาวเห็น ขออนุญาตด้วยล่ะ ลูกสาวเห็นตอนเช้า สั่นมานะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวนคือหกกัน
คุณล่ะ ตรงนี้อันนี้จ้า เพิ่นได้หยังใส่แล้วล่ะเนี่ย ส้มตำใช่ไหมคะ ส้มตำ ส้มตำทอดไก่จ้า อาหารเมนูหลัก ซุปบักเขือเตี่ย ซุปบักเขือเตี่ยล่ะ ซุปบักเขือ มาซอยกันทั้งสี่ละจ้า บ้านเฮา ไปแบบไปบ่ได้สั่ง เอ้ย สาวๆ ล้างถ้วย สิได้ออกก็ได้บ่เนี่ย เอาคลิปใดอีก เขาสิได้แตกร้าน เอาคลิปใด คลิปล้างถ้วยตกตังบ่
อ๋อ บ่ตก
เนี่ย คุณละเบิ่งเวทีจ้า เนี่ย เวทีนี้คือ เวทีนี้คือเวทีล้างถ้วยเด้ แต่ก่อนข่อยกับหม่องนี้นะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยทำท่าแต่งตัวงามๆ มา บ่ให้ไผกล้าใส่ข่อย ข่อยห่อแล้วข่อยก็ไป
ตุ้มได้ไหมจ้า
<laughs> ไปแต่งตัวงามๆ มา อันนี้เฮ็ดหยังกินนะ
แกงหน่อไม้ส้มจ้ามื้อนี้
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่อะค่ะ
จ้า ใส่ไก่แล้วก็ป่นปลา ป่นปลาดุก
แบบว่า
ทำเองจ้ะ
มันหลับไปเลยจังซี่แหมค่ะ นี่ล่ะ บ่ทรมาน บ่เจ็บ บ่ปวด แล้วป่วยแล้วหยังบ่
แล้วบ่มีกรรมเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็มีโรคเบาหวาน
ใช่ ใช่ เขาเอิ้นคนบ่มีกรรม ขาดบ่ได้ก็นี่แหละจ้า ส้มตำนี่ล่ะนะ นี่ล่ะ อันนี้กินบ้านๆ เพิ่นสวดจะคืนบ่เนี่ย เมื่อใดเพิ่นส่งสการ
วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์ติ เอาวันจันทร์ไหนคือยากจังเนาะ เอาวะ อ้ายคิดว่ามันเป็นวันพุธ เพิ่นสิส่งสการวันจันทร์ติ ติ เอ้ย ไปแบบบ่ได้ตั้งเลยล่ะ จ้า แค่นี้ล่ะ ปลาร้าไปใส่
พุ้นน่ะ
เอ้า ป๊าด ไปนั่งชงมงอีหยังอยู่หั่นบัดเนี่ย แล้วมาถามหาปลาร้า มีแต่รุ่นนี้ค่ะ
มาได้แป๊บเดียวก็เข้าไปอีก
รุ่นสวยๆ นี่ค่ะ
สวยดอกไม้กระจุกกระปุก
ปลาร้าไปใส่ อย่าให้ซูมไปทางนั้นเด้อ ป้าดารา อย่าให้ซูมไปทางนั้นเด้อ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
จะกดไฟเนี่ยนะไว้
กดดิ
กดแล้ว อีหล่ากดแล้ว อีหล่ากดแล้ว
เออ
มันขึ้นสีแดงๆ อยู่ทางเทิงบ่
แม่น ขึ้นแล้ว
มาซอยงานเพิ่นจ้า
มาซอยจังซี่นะแม่ มาเป็นหอดย่ำสิมาหอดย่ำเดียว
ไปหาปลาร้า ปลาร้าแล้วไว้ล่ะ
เออ ว่าอีกแม่ล่ะ เอา เอาแล้วล่ะสิ
นอน
ฮ้อน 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 ฮ้อน
เฮ็ดหยังก็บ่ซ่างเนาะ ข้าวเหนียวซอยเพิ่นก่อนจ้า งานขาวดำ